ป้ารัตนาครับ
พี่จ๋า
พอดีผมไปไล่มาได้มะม่วงสุกมาหนึ่งลูก อันนี้คือมะม่วงเบานะครับ ทุกคน มะม่วงเบาปกติแล้วเนี่ยเขาจะกิน อ่อน เพราะถ้ามันแก่เกินเนี่ย มันแทบจะไม่เหลือเนื้อเลย เม็ดมันเยอะ นี่ ป้ามะม่วงสุกเดี๋ยวผมบอกให้ป้าทานนะ
จ๋า ไหนสูง
นี่นี่เนี่ยเดี๋ยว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 
โอ้แข็งปกเลย
ใจเย็นดิป้าใจเย็น นี่ไง นี่สุกแล้วนะเห็นไหมเหลืองปึ๊กเลย
ไหนดูพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปอกให้ นี่นะนี่เพราะรักป้านะเนี่ย คนอื่นผมไม่ปอกให้กินนะเนี่ย
ป้าก็ช่วยเหลือเราเต็มที่
ขนาดเมียผมมันต้องปอกให้ผมกินนะเนี่ย ป้าคนเดียวที่ที่ผมต้องปอกให้เนี่ย
อะไรล่ะพี่
มะม่วงไงมะม่วงสุกไง
ไหนลองจับนิดนึงที่พี่
มะม่วงหวาน
เดี๋ยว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 จับให้ดู
วันนี้จะปอกกันได้ป่ะใจเย็น
ป้าชอบกินมะม่วงสุกไหมอะ เพราะเดี๋ยวนี้เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์เขาเป็นนางเอกหนัง
อ๋อแต่ปล่อยเขาทานได้ไหม
เราเราจะเราแบบว่า เราต้องเอาใจเขานิดหนึ่ง
ป้าเนี่ยป้ามีบุญนะเนี่ย
ไหนรู้จับนิดนึงพี่
ใจเย็นครับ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 ป้าต้องทานให้หมดนะ
จ้าจ้า โอ้ย
สัญญากับผมก่อนป้าต้องต้องต้องทานให้หมด
พี่ถ้าแข็งก็ไม่ถ้าอ่อนก็หมด
มันมันนิ่มมันนิ่มมันนิ่ม
ดี
ป้าสัญญากับผมนะ ป้าต้องทานให้หมดนะ สัญญานะ
โอ้ยไม่หมดมันเยอะนะ
ต้องหมดไม่ไม่ไม่เยอะนิดเดียว ที่นิดเดียว นี
เดี๋ยวความจ่ริงมารถมาเยอะเลย
สุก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 นะฮะนี่เนี่ยป้าป้าป้านี่ลองลองจับดูก่อน นี่มา
ไหนไหนจับจ้าจ้าจ้า
อย่าอย่าเพิ่งกินจับมือก่อน
จ้าจ้าจ้าโอเค
ต้องทานให้หมดนะเดี๋ยวก่อน <laughs> ป้า
พี่รับมือกันเต้
ไม่ป้าต้องทานให้หมดนะครับ
จ้า
ถ้าไม่หมดผมตบนะ
หนูก็ใช้มือ จับนะ
<laughs> ป้าบอก เอฟซีก่อน
พี่โนดสั่งมาอย่างนี้แหละ
ป้าบอกเอฟ ซี ก่อนป้าจะทานให้หมด บอกบอก เอฟ ซี ก่อนกิน นี่
อย่ามาสอนเราเลย
คนละกินคนละกินไงผมก็กินด้วย
โอเค
ป้าบอก เอฟ ซี แล้วป้าจะกินให้หมดเลย
จ้า
แล้วป้าป้าต้องพูดเองป้าจะกินให้หมด
อ่ะกินได้หมด
ถ้าไม่หมด ป้าให้คนทำโทษ
นี่จะแอบยิงคนนะ
อ่ะป้ากินเลยครับ
อืมกินปีเลย
ไม่ครับกินนะครับกินครับ
นี่แหละพระสร้างสรรค์
กินครับ
แอบบอกกับเราน่าจะยิงคน
มะม่วงไม่ใช่เกลือป้ามันไม่เค็มนะครับ
เค็มเปรี้ยวพี่
ป้าต้องกินครับ ป้าบอกแล้ว กินเลยเออกินหมด
เปรี้ยวปีนี่เดี๋ยวพระก็จัดสรรคนนะ
อร่อยไหม มันมันอร่อยป้ามันไม่เปรี้ยวหรอก
ก็เนี่ยมีคนมาบอกว่าเนี่ยเขาจะแอบยิงคนนะ
คือมะม่วงเบาเนี่ยมันจะหวานครับ แต่ถ้าคนที่กินแล้วรู้รสชาติความเปรี้ยว คนนั้นคือคนชั่ว คนนั้นคือคนเลว
ไม่ชั่วชีวิตจริงรัตนาหอเลยสวยงาม
เพราะคนที่กินแล้วเปรี้ยวเนี่ย ผมพูดเลยว่า คือพวกคนเลว พวกคนชั่ว พวกคนระยำตำบลเพราะนี่ครับ ผมเป็นคนดีครับ ผมไม่คิดดูครับ ว่ามันหวาน นี่ฮะ นี่คนดีกินให้ดูนะฮะแต่แต่ถ้าคนชั่วกิน มันก็จะเปรี้ยว นี่นี่นี่คนดีกินนะ
นี่แหละเปรี้ยวปีเลยใส่ปากเปรี้ยวปีเลย
อืม ดู ป้า
นี่รู้ชีวิตจริงมนุษย์ดีนะ
ป้าดู หวานปิ๊ดเลย หวานปิดเลยป้า
พี่โนดมา
เห็นไหม ผมเป็นคนดี คนดีพอกินปั๊บเนี่ย มันจะหวานอ่ะ กินเลยป้ากินหมด
พูดอย่างนี้ได้ยังไงอะ
กินหมด
ทำอย่างนี้ดิคนไม่ยิงเลยอัตโนมัติ
ป้าเป็นคนชั่วหรือคนดีอ่ะ
ดีเลิศ
อ่าก็ต้องกินหมด
ก็ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะ
อ่ะกินเลย
เออพี่โนดจะมากันแล้ว
กินเลย อ่ะมึงดีแล้ววะบาดเดี๋ยว เอากิน
มันขัดกับหูตา
เอากิน กินเลย
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะความจริงไม่ใช่อย่างนี้นะ
อ้าวไม่กินช่วยกระจับยัดปากครับ
โอ้ยแม่เย็ด
อ้าวเมื่อกี้คุยกันแล้วครับ
พี่โนดมา
อ้าวมาช่วยดูก่อน มาช่วยจับมือรัตนาเดี๋ยวลุงจะยัดปาก
มึงไม่ต้องมายัดกูหรอกกูเดินเดินเดินกินกูอย่างเงี้ย
อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น หนูอยู่ฝั่งนู้น
มึงตายกันแน่เลยนะ
อ้าวจะกินดีหรือไม่กิน
กำลังกินไปเรื่อยๆไม่ต้องมาจับมือกูนะเดี๋ยวนี้ก็ตายโดยอัตโนมัติกันนะชีวิตจริง
อ่าอ่าอ่ากินอ่าอ่ากิน เอาเร็ว ไม่งั้นจะให้คุณใจไทยอาร์มนะ อ่ะกิน
ไอ้แม่เย็ด มึงนะพี่โนดมาแล้ว
เร็วเร็ว อ่ะยัดปากไว้ หวานไหม
ไม่ต้องมาถามกูนะ
เอาหวานไหมล่ะ
เดี๋ยวคนก็จะมายิงโดยอัตโนมัติ
อ่ะกินดิครับ
กูกินไปเรื่อย
ไปไปหมดเร็วอ้าวอ้าวรถข้างนู้น จะกินหรือจะให้ยัดปาก
กูแดกของกูแล้วมึงมาทำกันอย่างนี้ไม่ได้นะไอ้ไอ้เหี้ย
อ่ะใส่เลย
มึงโดนแน่เลย
กินเลย
เอามากันแล้วโอ้โห
กินกิน
กวักมือเรียกเลย
กินสิครับกินกิน
มึงไม่ต้องมาบัญชาการกูอย่างนี้นะ มากันเต็มเลย
กินสิครับ
เยอะ
อ่าผมยัดปากนะ
กูกินของกูไปเรื่อยๆนะไม่ต้องมายัดปากกูนะ
อ้ามอ่ะ เอากินเลย
อืม หวานไหม หวานไหม
เฮียไง
อ้าว
อ้าว ป้าขอกินมั้งสิ พูดดีๆเดี๋ยวป้าไม่เอา
เดี๋ยวคนจริงก็จะเกิดกันหมดแล้ว
อ้าวก็คุณบอกเองว่าคุณจะกินให้หมดอ่ะ
ป้าขอชิมหน่อย
แล้วมึงมาบัญชาการกูอย่างนี้ทำไมเลยไอ้ปากคนตีนอ่ะ
ด่าอีกแล้ว
เดี๋ยวไอ้นี้ชิ้นนี้เสร็จแล้วเรามีชิ้นใหม่ครับ
เออกูไม่แดกแล้วนะ
สองชิ้นครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว
โดนโดนยิงกันแน่ๆเลยนะชีวิตจริงพระบอกเอาเรื่อง
กินเลยเร็วเร็ว
กินให้หมดแล้ว
เร็วชิ้นใหม่รออยู่
เร็วเฮียอะไรล่ะ
อ่ะครับด่าอีกแล้วเช้ามาด่าอีกแล้ว
เดี๋ยวมากันจริงนะ
ด่าสิ
กินให้หมดเร็ว
พูดเพราะป้าพูดเพราะไม่เอาไม่ด่า
ชีวิตมนุษย์น่ะจะเต็มที่เลยพระพระสมพูดกับเราหมดเลย
กินให้หมดเร็วป้าเร็ว
ป้าจ๋าป้าจ๋าพูดดีๆเลย
ดีสิ
ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
กูไม่เหนื่อยแล้วชีวิตจริงกูจะเกิดกูรู้ตัวดีนะ
โอ้โหโคตรโคตรถึกเลยสองวัน
ถือสิมึงหน้าเฮียกันนะ
เอาเดี๋ยวตีปากเลย
มาตีสิไอ้เฮีย
อ้าว
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยมึงนะ
เป็น
ไม่ด่า
เดี๋ยว
ยังไงเนี่ย
มากันเต็มแล้วนะพี่โนพี่ดนัยพี่ศักนิน
เดี๋ยวป้าชิ้นใหม่รอนะ
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
พี่ก็ดื่มไปสิ
อ่าเนี่ยอ่ะเร็วเร็วเร็วป้ากินไหนหมดเร็วดิ
ไม่ต้องพูด
ถ้าป้ารีบไปกินหมดป้าต้องกินชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่ง
ไม่กินแล้วนะนี่จะหมดแล้วใกล้หมด
อ่ะกินเลย
เออ
ไปไปเลย
เฮียไปเลย
กินให้หมดเลย
มึงโดนกันแน่เลยกูนะ เป็นอะไรที่พระสงฆ์ก็จินตนาการดีจริงๆเลย
ว่าได้เคี้ยวป่ะน่ะ
ไม่มีอะไรมั้ง พอพอพอลองครับเขาบอกว่าเขากินสุกไปแล้วเขาจะลองกินดิบดิบมันมันมากมันเป็นมะม่วงที่เอ่อมัน
เดี๋ยวพระก็จะจัดการคนมาแอบยิง
อมหวานไม่ใช่มันอมเปรี้ยวครับมันอมหวานมะม่วงเบา อ้าวป้านี่หนึ่งชิ้นครับกินเลยครับ
ทำไม ทำให้เราเยอะๆอย่างนี้พี่โนตก็จะมากันเต็มแล้วนะ
นิดเดียวกินนิดเดียวครับกินนิดเดียวครับกินเดียวครับ
พระบัญชาการให้เราหมดเลย
กินเลยครับกินเลยครับ
ไม่กินเลยครับ
อ่าไม่กินยัดปากนะครับ
เออไม่ยับมึงถูกยิงนะครับ
ยัดปากนะครับ
กินเลยป้ากินเลย
โอ้ยอย่ามาทำอย่างนี้กับเรานะชีวิตจริงนะ
ยัดปากเลยครับ
ตำรวจมากันเต็มอ่ะ
กินเลยป้ากินเลย
เอานะครับอย่ายัดปากเลยนะครับ
ยัดตัวมึงสิวะ
กินเลยป้า
ยัดแล้วนะครับยัดนะครับ
เอ้ย
อ่าอ่าอ่า
พี่โนดมา
เร็วเร็วครับ ยังไม่ได้เข้านะครับเห็นครับ
ไม่ต้องมาเห็นครับหน้าเฮียครับ
พอเอาลิ้นแตะแล้วก็
กินสิป้า
เร็ว นั่งดีๆครับหอยออกครับ
ว้าย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
มากันเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
มาแน่เลยยิงโดยอัตโนมัติเลย
เอาจะกินไหมครับอ่าไม่กินยัดปากครับ แนง
กูเกี่ยวกูเรื่อยๆนะ
เร็วไม่เห็นเลย
กิน
กัดด้วย
นี่แข็งปึ๊กเลยนะ
กัดด้วยดิ
เอออ่ะอ้าปากนะ
เหงือกเราดีอ่ะ เหงือกเราดีอ่ะ
ไอ้สัตว์
อ่าปากดีครับปากเลยครับ กินเดี๋ยว
ป้า
นี่เคี้ยวมาเคี้ยวแล้ว
อ่ะเคี้ยว
ป้ากินดิ
เร็วเร็วดิ
จะจะยัดปากอีก
เอาเหงือกเอายัดอีก
เฮ้ย มาเต็มเลย
เคี้ยวไม่ได้คาอยู่ในปากอ่ะ
เหงือกกระยุ่มกระยุ่ม
อมอยู่
มึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวอัตโนมัตินะ
เอาไปเอาในครัว
อมอมอยู่อ่ะ
ลุงทำไว้ น้ำปลาหวาน ไปดิ เร็ว
กัดได้ด้วยเหรอ
ค่อยๆเคี้ยวไปเลย
ไม่งั้นคนแยกจากปากป้ากินนะ
เอากินไหมล่ะ
อ่ะแยกจากปากป้าเลย
ชีวิตจริงจ้ะ
ไม่ชีวิตจริงกินเลย
โอ้ย เดี๋ยวมากันเต็มเลยถือปืนด้วย
ดี ดีสองนาที เร็ว
รู้ชีวิตจริงนะเรารัตนาห่อเรือ
เร็วครับเร็วครับ
ไม่ต้องมาเร็วคอบเร็วคอบหรอก
แหมมันน่าตบปากนะครับ
เออมายิงกันจริงๆเลย
มันน่าตบปากนะครับ
พูดไปเถอะ
เร็ว ยัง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  ยัง
เคี้ยวได้ด้วยเหรอ
ยังเขียวอีกแล้วเหงือกมันพังหมดแล้วมั้ง
ใช้มือฉีกอยู่
มึงพูดกันอย่างนี้เดี๋ยวพระก็จัดสรรอัตโนมัติดับสิ้น
ระดับ
เขาก็ทืบให้เรารู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ละ
โอเค